Welcome back to my channel TMY tonmaiyai ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของเรา TMY tonmaiyai วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดระยองอีกเช่นเคยนะครับ เราพาทุกคนมาที่มีสุขฟาร์มนั่นเอง เสียงเราอาจจะแบบ เฮ้ยแปลกๆไปนิดนึงเนื่องจากว่า <laughs> มีน้ำมูกเล็กน้อยเนาะแน่นอนว่าเรามาอยู่กันตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของมีสุขฟาร์มฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ผสมผสานระหว่างการทำฟาร์มทำสวนนะครับแล้วก็รวมไปกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากไม้หอมหรือไม้กฤษณานั่นเองบรรยากาศรอบๆฟาร์มนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลยแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆนะครับแล้วก็บอกว่าด้านในห้องแอร์ด้านหลังนะครับก็จะมีน้องหมาน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็จะมีการให้อาหารปลาเนาะสามารถพายเรือได้นะครับแล้วก็ที่นี่มีในส่วนของคาเฟ่อยู่ด้านหลังด้วยเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบๆแล้วกัน สวัสดีทุกคน ฮัลโหล ตัวไหนชื่อมาลียกมือขึ้น
มาลีตัวที่สอง
มาลีไหนทุเรียน
ตัวแรกอัญชันค่ะ
อัญชัน
มาลี
มาลี
อันนี้มังคุด
มังคุด
แล้วก็คาราเมลค่ะ
คาราเมล และตัวนี้คือทุเรียน ยังไงสวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนและที่นี่นะครับมีสุขฟาร์มเนี่ยเขาก็ยังรับคณะต่างๆที่จะมาเข้าค่ายมาแคมป์ได้ตรงโดมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการมาเข้าค่ายลูกเสือได้เออก็เป็นบรรยากาศแบบฟาร์มครบวงจรนั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนก็แถวๆนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของการพายเรือคายัก นั่นเอง ทุกคนบรรยากาศรอบๆฟาร์มเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นธรรมชาติสูงมากเหมือนแบบเวลาถ้าใครเคยไปเข้าค่ายพวกเสือป่าแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเป็น feel นั้นแต่ว่าที่นี่นะครับก็จะมีในส่วนของแบบบ่อน้ำอะเขาเรียกว่าบ่อน้ำอะไรใดๆเนี่ยคือเยอะมากนะครับแล้วก็เวลามีเด็กมาเข้าคงเข้าค่ายอย่างเงี้ยคือทำกิจกรรมใดๆที่สามารถเปียกน้ำได้ก็คือน่าจะสนุกสนานพอสมควรอย่างที่เราได้พาไปดูไปด้านหลังนู้นที่เป็นแบบสะพานข้ามบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีในส่วนของบันไดลิงต่างๆการไต่เชือกนะครับไต่ราวบันไดน่าสนใจมากๆเลย ทุกคนนี่ไงคือแบบโดมกิจกรรมใดๆเวลาเข้ามาสันทนาการแบบจึงจึงจึงปุ้งปุ้งจึงจึงจึงปุ้งปุ้งจึงปุ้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 งจึง เนาะก็เนี่ยตรงนี้เลยสันทนาการได้นะครับ อืมอันนี้คือ ซ่อนกลิ่นกฤษณานะครับแล้วก็อันนี้เป็นกาแฟกฤษณาแล้วก็ข้างหลังนี้ เป็นชาซีลอน ทุกคนอันนี้คือซ่อนกลิ่นกฤษณานะครับแล้วก็ก่อนกินเราก็จะต้องทำการ คนสักเล็กน้อย ขออนุญาต ขออนุญาตคุณยายสวัสดีจ้า จ้า ซ่อนกลิ่นกฤษณา
ผล กัดไหมคะ
อืม
ไม่กัด
อุ้ยคุณยาย ทุกคนมันเป็นรสชาติกาแฟที่แบบ มันซ่อนกลิ่นจริงๆเว้ยมีความซ่าๆนิดนึงอ่ะมันมีน้ำน้ำดอกไม้ข้างล่างใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีซ่อนกลิ่นกฤษณาก็คือเป็นตัวน้ำกฤษณาสกัดแล้วก็กาแฟเป็นคล้ายๆกาแฟอเมริกาโน่แล้วก็ผสมเข้าไปอ่ะอันนี้ก็อร่อยนะ จริงๆอันนี้อร่อยไม่เคยได้รสชาตินี้จากกาแฟที่ไหนมาก่อนจริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยด้วยการที่แบบเรากินอเมริกาโน่ตลอดนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ให้แม่กับน้องรับบทนางถือกล้องไปถ่ายมาก็คือได้ footage มานิดเดียวเองงงมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านต่อไปแล้วเราจะพาไปทานอาหารกลางวันแล้วกันทุกคน ทุกคนตอนนี้คือเราอยู่บนรถแล้วนะครับเรามากันแบบห้าคนหกคนเจ็ดคนเรากำลังจะไปต่อกันที่ร้านอาหารกลางวันนะครับทุกคนที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเพราะหายใจไม่ออก ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ครัวประมงนะครับเป็นร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งที่อยู่แถวๆวังแก้วเนาะใครที่มาระยองเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยนะครับเลยจากหาดแหลมแม่พิมพ์มาไม่ไกลมากได้รับรีวิวมาว่าราคาไม่แพงมากแล้วก็อาหารอร่อยวันนี้เรามาลองดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศติดทะเลด้วยนะทุกคน ให้ทุกคนนี่ไงวิวของร้านบ้านครัวประมงนะครับที่เรามากินอาหารมื้อกลางวันกันดูดิวิวข้างหลังคือแบบสวยมากวิวแบบทะลงทะเลนะครับแล้วก็มีเรือแบบเรือประมงอยู่ข้างๆเลยคือแบบเนี่ยอาหารทะเลจะสดไม่สดนี่เลยร้านอาหารอยู่ข้างบนนะครับเป็นแบบร้านอาหารบ้านๆที่แบบรสชาติจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชิมกันไปเลย ได้ทุกคนเราจะขออนุญาตลองชิมข้าวผัดหนึ่งคำ ข้าวผัดปู เป็นข้าวผัดสไตล์โบราณโบราณเนาะคุณยายเนาะ ใช่ไหม ใช่มันจะเป็นโบราณโบราณ และสิ่งนี้คือปลากระพงว้าปลากระพงราดน้ำปลา อืม อืมอร่อยเนาะรสชาติดีเลยแหละทุกคนก็ร้านนี้มาได้นะครับครัวประมงเนาะ เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ description ด้านล่างแล้วกันขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ทุกคนปลาหมึกทอดน้ำปลาร้อนมาก อืม อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยเลยอ่ะแบบอร่อยเลย หมึกทอดน้ำปลาครัวประมงดี ทุกคนอิ่มมาก เมื่อกี้ที่เราทานไปเนาะก็ปลากระพงเอยกุ้งซอสมะขามเอยแล้วก็ที่อร่อยมากๆและอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองมาชิมก็คือปลาหมึกทอดน้ำปลานะครับ รสชาติดีแล้วก็อย่างอื่นที่เราทานไปเนี่ยคือมีหลายอย่างพอสมควรแล้วก็เมื่อกี้สนนราคามากันหกคนแล้วก็ยังซื้อกลับบ้านอีกหมดไปเพียงหมดไปแค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็อาหารได้เยอะจุกๆเลยยังไงใครที่มาเที่ยวระยองแล้วก็มาแถวๆแหลมแม่พิมพ์สวนสนอะไรแถวเนี้ยเนาะก็มาดูร้านนี้ได้นะครับร้านบ้านครัวประมง จบทริประยองเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม TMY tonmaiyai นะครับแล้วก็แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางเราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ตอนต่อไปแล้วมาดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนบ๊ายบาย